อุ้ยเอาเรื่องว่ะคนนี้
งานในบ้านเลยครับงาน
โอ้ยโดน
กัน
โอเคชื่อ
ชื่อปอนครับ
ปอนมาจากไหน
ชะอวดครับ
ปอนชะอวดไม่เคยต่อยเลยใช่ไหมนี่ครั้งแรก วันนี้กะมาทำอะไรตอนแรก
มาเป็นเพื่อนฟิล
ไปเพื่อนฟิลมาดู
ครับ
นี่มาด้วยกันไหมกับคนนี้
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้มาด้วยกันแต่รู้จักกัน
แต่รู้จักกันเรียนที่เดียวกันมาตอนมต้น
อ๋อเป็นเพื่อนตอนม.ต้น ชื่อ
ชื่อตั้มครับ
ตั้ม เรียนที่
เทคนิคครับ
ตั้มเทคนิคเพื่อนตอนม.ต้นจะซัดกันเองไป3 นาทีเอา2 นาที2 นาทีไปล้อมหน่อย เขาพวกนี้เขาไม่เป็นด้วยล้อมหน่อย
จบคู่นี้ผมกลับนะครับพรุ่งนี้โรงเรียนอีก
โอ้ย
เอาเลย
เพื่อนต้องร่วงกันบ้างแหละ
อุ้ย
สาบานนะครับว่าไม่เป็น
อุ้ย
แลกเลย เออแลกเลยแลกเลย แลกเลย
อุ้ย
มันโดนนวมมันโดนนวม
แลกเลยแลกเลยเออ
กิดเป็นกรรมการด้วยนะ อุ้ย อุ้ยเอาเรื่องว่ะคนนี้
งานมาแต่บ้านเลยครับงานนี้
ถูกตัวว่ะจับถูกตัว จับถูกตัวโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้มองนะไม่ได้มองมันไม่ได้มองมัน
อุ้ย โอ้ยโดน
กัน
วันนี้บอกไม่เคยต่อยมวยแต่กับเพื่อนอะประจำ นี่ไง เพื่อนหันหลังไม่ซ้ำดีมาก
ลดการเคลื่อนไหวนะครับ
แต่ว่าแย่งเราหัว
โอ้ยโอ้ย
ขอเวลานี้นานแล้ว
กรรมการไม่กล้าครับ
หมดเวลา โอ้โหจับถูกตัว นึกว่าจะโดนยำ ที่ไหนได้ มันไม่ปล่อยให้ใครยำมันเว้ย เป็นไงบ้าง เดี๋ยวถอยกัดก่อนถอยกัดก่อน เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยรู้สึกไงบ้างอ่ะ
อึดมาก
อืดเหรอ
อึดอยู่
โดนของเขาเยอะไหมเมื่อกี้
เยอะ
เขาเป็นไงบ้าง
ก็ใช้ได้
ใช้ได้
นิดนึงคือโหดเลย
เกินคาดนะคนนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้ยเป็นเพื่อนตอนม.3 อยู่แล้วใช่ไหมโอเคไหนจับมือให้ดูหน่อยดิไม่โกรธกันนะ <laughs> โอเค ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย